สวัสดีครับผม พบกับหนุ่มน้อยพาเพลิน เดินอยู่ข้างเรือนกับ วันเที่ยงเที่ยง นะครับอากาศ ร้อนร้อน นั่งปักโพน นั่งกินกาแฟ เล่ต้นไม้ อีกมุมหนึ่ง เหยียดหนึ่งลาว กับ กลางบาน กลางเรือน ตรงนี้ครับ เป็นที่ กินกาแฟเล่ต้นไม้ ยามว่างๆมาพี่น้องมากาแฟกาแฟดำกาแฟดำ อันนี้ก็เป็นที่นั่ง ที่นอนปักโพน ยามร้อนร้อน ให้ตันได้เลยครับ ชม กวงกว่าโชกฟ้า นะครับ มี หลากหลายสี ตามไปด้วยต้นคูน หรือต้นราชพฤกษ์ ดอกเลื่องสะปลังเต็มต้นครับ เขากำลังออกโชว์ความสวยความห้าม ยามหน้าแรง กับ นี่โลรถไถ กับ ที่เขาใช้การใช้งานไม่ได้แล้ว ก็เอามาทำให้มันมีประโยชน์ขึ้นมาแล้ว โลนี้ต้องก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีผู้นำหมู่บ้านท่าน ผู้ใหญ่สุตีจูซี่ให้มาหนึ่งโล เตาตั้มพี่น้องจูน้ำ ประมาณ สี่ร้อยลิตร สองตั้งกิโลครับไม่จะฮิต เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้เป็นกับ ปลาสวยห้ามเลี้ยงกบ เย่ยเย่ยเก็บน้ำไว้ใจก็ได้เยอะ ครับ น้ำปูตีตานินครับ เป็นน้ำพุพลังแสงอาทิตย์ เมื่อมีแสงก็กระทำงานเองโดยอัตโนมัติ ต่อติดติดต่อมาด้วย เฟอร์นิเจอร์ตีหนังเล่น ราคาหลักล้านกับกูนี้ มันมีประวัติ ยาวนานมาแล้วครับ นี่พลังแสงอาทิตย์ ทำน้ำพุ ไม่กี่บาทครับจุดไม่กี่บาท จุดเล็กก็ไม่กี่บาท จุดใหญ่ก็แพงกันไปนิดนึง ป้านมาปอกกับต้นส้มจีดกับนายดูจัง พี่น้องเลยตอนนี้ ปลูกในกระถาง อายุสิบกว่าปีแล้วครับ ติดลูกมาตลอดไม่เคยขาดต้นพี่น้อง สิบกว่าปี ครับ ป้านมาลาว ที่นั่งเล่น ทำเองกับมือครับ อาจจะไม่ดูเด่น ดูดี แต่ทำกับฝีมือตัวเองครับ ติดแป้ง โซลาร์เซลล์ ใช้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ เหมือนกันกับ จุดนี้ ดวงนี้ พอกำก็ก็ติดเองอัตโนมัติ ตั้งออโต้ไว้ พอรุ่งเช้าก็ก็ มีแสงแจ้งขึ้นมาก็ก็ ปิดแสงไปเองโดยอัตโนมัติ กินกาแฟแล่ต้นไม้ รู้สึกว่ามันบาย ตาบายใจ นะครับ มุมหนึ่งส่วนหนึ่งครับพื้นที่เล็กๆน้อยๆ แต่จัดสรรปันส่วน ปลูก สร้าง จัดแนวให้ดี มันก็มีราศีขึ้นคลั่นไปหน่อย ครับ เลยกับเลย ปืนหน้าบ้านกันช่วงนี้เต็มไปด้วย โลกราชพฤกษ์ มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ เนี่ยกับของที่ปลูกทุกอย่างส่วนมากจะโฮ ใบไม้ เนี่ย ที่ล้นที่รวงเนี่ยกับใส่ใส่ใส่เข้าไปกับ เป็นปุ๋ยดีนักเลย อย่าลืมพี่น้องเออ พอใจ ไล่กับไล่พอใจ ถูกใจเจ้เลย เห็นว่าคลิปนี้มี ดีอยู่มั้ง กดติดตามให้กันพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีกับผม